สวัสดีตอนเช้า วันนี้ได้แวะมาที่ม.แม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะคะ มหาวิทยาลัยในฝันของเด็กหลายๆคนนะคะ ของเราก็ฝันด้วย ในฝันแก่ไปละ ก็เลยแวะมา ไหว้ สมเด็จย่านะคะ นี่เป็น อนุสาวรีย์ของสมเด็จย่า ที่มีอยู่ในม.แม่ฟ้าหลวงนะคะ มาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล เริ่มต้นวันดีๆ เจอสิ่งดีๆนะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบ นะคะ เด็กๆก็เริ่มทยอยกันมาเรียนตามตึกต่างๆละ เดินนะคะ เด็กในมอเขาเดินกัน ต้องแข็งแรงกันทุกคนแล้วล่ะ เพราะว่าส่วนมากจะเดิน แต่ละอาคารนี่ก็ไม่ใช่ ใกล้ๆนะคะ เดินแต่ละวัน นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวจะเดินไปข้างหลังนะคะ มันเป็นตึก ทรงครึ่งวงกลมหรือเปล่า มันเชื่อมหากันได้หมดเลยนะคะ บรรยากาศสวน นะคะ นี่ไง เป็นพระราชประวัติของสมเด็จย่านะคะ บรรยากาศ นักศึกษาเริ่มทยอยมาแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในสวนนะคะ เดี๋ยวจะลองเดินไป ตึกข้างบนดู อากาศดีมากเลยตอนเช้าค่ะ สูดลมหายใจลึกๆ ถึงเราจะไม่ได้เรียนเป็นเด็กมฟล.แต่เราก็ผ่าน เราก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ ความสวยงาม วันนี้อากาศดีมาก อ้าว มีนกด้วย เดินเลาะๆไปดู เดี๋ยวจะเดินไปดูตึกข้างในอยู่ข้างใน มันมีตึกอะไรบ้างนะคะ อาจจะเดินไม่หมด เดี๋ยวเด็กมาเรียนแล้วสายมันก็จะเริ่มร้อนละ แต่ตอนนี้ อากาศดีอยู่ เหมาะสำหรับ เดินออกกำลังกายนะคะเนี่ย มาเดินแบบนี้ก็เหมือนออกกำลังกายไปในตัว โอเคค่ะ เดี๋ยว EP นี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวจะ ไปดูตึกข้างในนะคะ ว่ามีตึกอะไรบ้าง